สวัสดีครับ แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆ นะครับ อยู่บ้านครับ มื้อนี้อยู่บ้านนะครับ พอดีเห็นบรรยากาศมันดีนะครับ โอ้ ต้มหยังวะ โอ้ อันนี้ต้มข้าวโพดนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ผู้เฒ่าเพิ่นปลูก ปลูกหยังวะนี่ ปลูกบักเขือครับ บักเขือ บักเขือ อันนี้สิเป็นบักแตงครับ บักแตง บักแตง อันนี้เป็นบักถั่ว บักถั่วนะครับ บักถั่ว โอ้ อากาศดีครับ ข้าวโพดที่เพิ่นต้มว่างหั้นนี่ ตัวนี้ครับนี่ เพิ่นปลูกเองนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกเองนะครับ เนี่ย ปลูกก็บ่หลายดอกครับ สุดพุ้นนะครับ โอ้ย อากาศดีแฮงครับ อยู่บ้านนะครับ ผมขออนุญาตใช้เป็นภาษาพื้นบ้านแล้วกันนะครับ มันจั่งสิได้เข้ากับบรรยากาศนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ ปีกายนะครับ ผมเคยมาเฮ็ดคลิปอยู่นี่นะครับ ที่ว่าปลูกเห็ดฟางนะครับ อยู่นี่นะครับ สรุปแล้วเจ๊งนะครับ <laughs> กลับเข้ากรุงเทพฯ ไปขับแท็กซี่คือเก่าครับ ตั้งแต่ต้นไผ่นี่ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะครับ แต่กลับมารอบนี้ครับ ต้นไผ่เนี่ย อันนี้เลยครับ อย่างสูงเลยนะครับ ซ้ายมือนี่ก็สิเป็นบักถั่วนะครับ เพิ่นกำลังปลูกคือกัน ตัวนั้นเป็นบักเขือนะครับ บักเขือนี่มันสิเบิดรุ่นแล้วมั้งครับนั่นนะครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งหม่องทางสุดๆ พุ้นครับ ทางหลังนี่กลางคืนนี่ บ้านผมมันติดป่านะครับ ติดเป็นบ้านหลังสุดท้ายเลยนะครับ เงียบนะครับ ทางพู้นที่เป็นคอกงัวนั่นบ่แม่นของผมเดะครับ เป็นของบ้านนะครับ เพื่อนบ้านกันนี่ล่ะ เพิ่นมาฝากให้เบิ่งดูแลนะครับ แต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่ข้างในนะครับ เป็นบ้านรองนายกนะครับ เพิ่นก็กับพ่อกับแม่เพิ่นก็รู้จักกันนี่ล่ะ เพิ่นก็ฝากแม่เพิ่นเบิ่งนะครับ บ่แน่นะครับ มื้อนี้ผมอาจจะพาพี่น้องไปใส่เบ็ดปลาไหลก็ได้นะครับ เอาปลาไหลมาต้มสู่พี่น้องกินนะครับ หาง่ายๆ ครับ สูตรหาปลาไหลคือเก่าหั้นแหละครับ โอ้ เพิ่นปลูกข้าวโพดต้นนี้นี่ ถ้าปลูกแบบนี้นะครับ เพิ่นหว่านแบบนี้เนี่ย ปลูกให้งัวนะครับ เนี่ย แนวนี้ปลูก น่าจะปลูกให้งัวนะครับ ก็สุดหั้นนะครับ สุดเท่านั้น มันสิเป็นสวนของเพิ่นอีกทีหนึ่งนะครับ มันสิเป็นป่านะครับ สองเฒ่าก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับ กับพ่อใหญ่กับหลานนะครับ ส่วนแท็กซี่ไทยก็แนวนี้ล่ะครับ ได้ไปๆ มาๆ เข้ากรุงเทพฯ นะครับ คิดฮอดก็จั่งได้มานะครับ โอ้ อันนี้มันเป็นบักถั่ว บักถั่วปีครับ เนี่ย แต่ว่ามันเบิดรุ่นแล้วล่ะครับนี่ เพิ่นเบิดแล้วครับเนี่ย ผมเห็นเพิ่นเอาไปขายอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงนั้นงามๆ ครับ เนี่ย แต่ว่าถ้า มันก็พอเล็มเอาไปตำได้อยู่เดะครับนี่ เนี่ย ผมสิเล็มเอาไปตำนี่ เนี่ย ไปตำ แซ่บเด้ครับ ถั่วอันนี้บ้านเฮานี่ครับ ทางพู้นเพิ่นก็ปลูกหญ้านะครับ อันนี้ปลูกข้าวโพดก็ให้งัวเพิ่นตัวนั้นล่ะครับเนี่ย คันแนมไปทางพี้ก็จั่งซี้ล่ะครับเนี่ย บ้านผมอะครับ ชีวิตอยู่บ้านก็บ่ได้ร่ำรวยอิหยังดอกครับ อยู่บ้านผู้เฒ่าเพิ่นก็หากินจั่งซี้แหละ มีเงินก็พอส่งให้เพิ่นใช้ ให้เพิ่นสอยนิดๆ หน่อยๆ นะครับ คันมองว่าแท็กซี่ไทยสิมาเฮ็ดสวนอยู่บ้าน อยู่กรุงเทพฯ เนี่ย มันโอเคบ่นะครับ ผมก็มองว่ามันก็ยังสู้อยู่กรุงเทพฯ บ่ทันได้นะครับ เพราะว่าคันสิมาเฮ็ดสวนเอาเป็นรายได้หลักนี่อยู่บ้านนี่ก็บ่ได้นะครับ แต่สิเฮ็ดพออยู่พอกินนี่เฮ็ดได้นะครับ ฉะนั้นแล้วแท็กซี่ไทยก็เลยตัดสินใจได้กลับไปเข้ากรุงเทพฯ คือเก่า ไปขับแท็กซี่คือเก่านะครับ แรกๆ คิดว่ามาปลูกเห็ดฟางอยู่หั้นน่ะ <coughs> มันน่าจะโอเคนะครับ แต่ที่ไหนได้มันจั่งใดล่ะเขาเอิ้น <laughs> มันฉุกละหุกนะครับ มันบ่คือเราคิดนะครับ ก็ลงทุนเบิดไปประมาณ 4-5 พันนะครับ ก็เลยยกเลิกนะครับ เอ้า คลิปนี้ผมเอาบรรยากาศมาฝาก เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตอนเพิ่นต้มข้าวต้มแล้ว ไอ้ต้มข้าวโพดแล้วเนี่ย เพิ่นสิเอาไปขายนะครับ ในหมู่บ้านพ่อนี่ล่ะ เพิ่นสิเอาไปขาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกรอบหนึ่งว่าเพิ่นขายถุงจั่งใด จักบาทนะครับ เพิ่นสิเก็บผักไปขายนำพร้อมนะครับ ไป เดี๋ยวผมสิเก็บบักถั่วนี่ไปตำตอนเช้าๆ ก่อนครับ โอ้ ฮูหยังพี่น้อง มันคือแปนแท้ครับนี่ มันมีฮอยเทียวอยู่เด้นี่ เนี่ยครับ แม่นฮูหนูบ่ โอ้ย สิได้เอาบ่วงมาใส่แล้วนี่พี่น้องครับ เนี่ย มันยังฮอยเทียวอยู่แหม เนี่ย ฮอยตีนมันครับ เบิ่ง โอ้ย ผมสิได้เอาบ่วงมาใส่แล้วครับนี่ บาดเห็นฮอยหนูแล้วบาดนี้ เบิ่งบักถั่วครับ เก็บ ขนาดเล็มสิเอาไปตำนี่ก็พอได้กินอยู่เด้ครับ เบิ่งครับ พอเล็มพอได้ตำอยู่เด้ครับ เนี่ย ขนาดเห็นเป็นหย่อมจั่งซี้นี่ เหลือหลายอยู่เด้ครับ หม่องหั้นน่ะ <laughs> ได้อีกสองตำสามตำพู้นเด้ครับนี่ เนี่ย ผมสิเอาไปตำกินเช้านะครับ ตำกินเช้าก็สิเป็นปิ้งปลานะครับ ปิ้งปลาเพิ่นก็สิปลาซีนั่นล่ะครับ เพิ่น แถวนี้ปลาซี เพิ่นเอามาขายใส่พ่วงมอเตอร์ไซค์นะครับ ข้าวเช้านะครับ ไปครับ พาไปเบิ่งเพิ่น โอ้ย อากาศดีครับ รู้สึกได้เลยนะครับว่าแท็กซี่ไทยขับแท็กซี่อยู่กรุงเทพฯเนี่ย มันสิหายใจแบบคนละแบบนะครับ เฮามาอยู่บ้านเฮาจั่งซี้ มันสิมีความรู้สึกว่าอากาศมันบริสุทธิ์นะครับ เสียงนกเสียงกานะครับ แต่กี้เนี่ย ผมเคยมานั่งกินเนื้อให้พี่น้องเบิ่งอยู่ฮ่มไผ่นะครับ ฮ่มไผ่หม่องหั้นล่ะ <laughs> เดี๋ยวสิมีโอกาสได้พาพี่น้องกินเนื้อบ่นะครับ ล้างให้มันเกลี้ยงแหน่ถ้วยนั่น
อันนี้ก็เป็นบ้านไทยเป็นลูก
<laughs> ล้างให้มันเกลี้ยงแหน่ถ้วยนั่น อย่าให้ลูกว่าให้หลาย นี่แหม ว้าว ข้าวโพดครับ ข้าวโพด สดๆ ครับ ข้าวโพด นี่ถุงจักบาทพ่อ
ถุงละ 20
ถุงละ 20 ว่าซั่น ถุงละ 20
โอ้
พี่น้องสิเคยได้ยินบ่ครับ ถ้าอยู่บ้านเฮา บ้านนอกเฮา มันสิเป็นแบบนี้ล่ะครับ หัวกระจายข่าวผู้ใหญ่บ้านนะครับ ยามมื้อเช้าทุกเช้าเพิ่นก็สิมีข่าว คันเพิ่นมีข่าวเพิ่นก็สิเปิดเพลงก่อน เปิดเพลงแล้วเพิ่นก็จั่งสิเว้านะครับ เนี่ย บ้านเฮานะครับ ทุกบ้านน่ะอาจสิมีแบบนี้แหละครับ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิเว้า เพิ่นสิเปิดเพลงแล้วก็เพิ่นก็สิประกาศ ถ้ามีข่าวหยังจำเป็นเพิ่นก็สิเนี่ย อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นสิเอาไปขายนำบ้านนะครับ ถุงละห้าฝัก ห้าฝัก ถุงละ 20 นะครับ ถุงละ 20 บาท มันก็บ่แพงเด้ครับ ได้บักหลายหนึ่ง 20 บาท มันไปซื้ออยู่กรุงเทพฯ บ้านเฮามันก็สิประมาณ <coughs> สามฝักเนาะ สามฝัก 20 <laughs> อยู่นี่ห้านะครับ เพิ่นเฮ็ดขายของเพิ่น โอ้ เพิ่นยังต้มอีกนะครับ ตัวหว่างหั้นนี่เพิ่นต้มอีกชุดหนึ่ง ตัวนี้อีกชุดหนึ่ง ทันได้เบิดเด้นี่ ขายตอนแลงบ่ อันนี้นะครับ ตอนแท็กซี่ไทยปีกายเนี่ย อุปกรณ์ออกกำลังกายของแท็กซี่ไทยนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดเองเบิดเด้อครับ เนี่ย ตัวนี้ขนมาแต่กรุงเทพฯ ผมสิขนกลับนะครับ <laughs> ตอนนี้ขนกลับเบิดเลยครับ เพราะว่าร่างกายแข็งแรงกลับคือเก่า กล้ามเนื้อที่ว่าอักเสบก็หายแล้วนะครับ สิขนกลับ แต่ว่าตัวปูนนี่สิเอาไว้คือเก่านะครับ พี่น้องเบิ่งครับ งัวงามเพิ่นครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสผมสิเข้าไปรีวิวอยู่คอกให้เบิ่งนะครับ โอ้ มีแต่ตัวงามๆ เลยครับ เนี่ย เบิ่งงัวเพิ่น อันนี้ขี้งัวนะครับนี่ เพิ่นขายนำพร้อมเด้นี่ เพิ่นเฮ็ดขายเนาะ ขี้งัวบ่มีผสมเด้ครับ เนี่ย พุ้นเบิ่ง มีแต่ตัวงามครับ งัวพันธุ์เพิ่นครับ เลี้ยงอย่างดีนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้แท็กซี่ไทยก็คงเอาคลิปบรรยากาศที่บ้านมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ก็เดี๋ยวสิได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับ หากับแกล้มนำพร้อมนะครับ เช้าๆ เลยล่ะ อัดแต่เช้าเลยล่ะ สายๆ ค่ำๆ ก็จั่งสิได้เอาเนื้อเอาก้อยมาสู่พี่สู่น้องกินนะครับ คลิปนี้ผมก็คงเอาไว้ส่ำนี้นะครับ ยังอยู่บ้านอยู่ก็เอาบรรยากาศอยู่บ้านมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ สวัสดีครับ